โอ้ยอีกก่อนอ้าว สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผมปลายสู่คุณสุคนนะครับมื้อนี้ก็กลับมาพอกันดีคือเก้าครับกับผมบ่าวเราเนี่ยได้กินนะครับเมื่อวานนี้บ่ได้ลงทีกับพี่น้องค่ายากอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็กำลังแสงพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้ามากับ
สวัสดีค่ะ
ตำซั่ว คางหมึกเนาะเพิ่นว่าเอ็นแก้วครับพี่น้อง เอ็นแก้วปลาหมึกตำซั่ว เอ็นแก้วหรือว่าคางหมึกใส่สตอของ จักซื้อเมนูหยังเอายุบก่อนชิมมันก่อน นี่ครับพี่น้องครับขอบคุณ คำแหลกแหกมาน บ่ต้องเบาหลายใหญ่ห่างครับพี่น้อง ยุ้มเลย เอามากับหอน อืม
แซ่บบ่
เสียบจนมาเห่า
<laughs> ใส่หมูของแม่เอามา
อืม
นั่นของน้อง
หือ
ของน้อง
ของน้องเอา
อืม ผักกับผักแกมครับ มีโหระพาผักบุ้งแล้วก็ผักบุ้งลวกเนาะ
ผักถั่วงอก
ถั่วงอกแบบสดๆเนาะ กรอบๆบ่น้ำพอ
อืม ใครอยากนำเด้อ
<laughs> อืมแบบแซ่บอีหลี
อืม ลืม
อืม
<coughs> เบิ่งห้องกัน น้อง <coughs> มันได้สูตรเห็นเนี่ย สูตรมาฟังพี่ เอากินน้ำจัดน้ำพี่น้อง เอา
อืม
มันมือต่อว่างั้นน้ำมันไหลมาฟังพี่หลายพี่น้องมันสิหล่นออกทางหนองเนาะครับ ก็เลยจัดใหม่ครับพี่น้องเอาลงมืออีกตัวเลย บรรยากาศแสงพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้า <coughs> จาก สตอพี่น้องเอ้ย ตำสตอใส่ ข้างมือ อือ ก็มากระทินเนาะ อืมผมลงกิน
ถั่วงอกก็กรอบดีดีเนาะ อืม
อืม
อืม ผักบุ้งลวกอยู่ข้างใต้
โอ้ย
อืม
สอนซองกันหยาดกัน
สตออ่อนดีล่ะ
เนาะ
แบบแซ่บบ่น้องเนย แซ่บเนาะ
ครับ
อืม
บ่สมปานใด
อืม บรรยากาศมื้อนี้ก็ เป็นใจอยู่เนาะน้องเนยเนาะ
โอ้ ตำยังไงครับพี่น้องเนาะ เพราะว่า เมนูนี่ครับตำเองกับมือครับพี่น้องเลยครับเป็นเมนูที่ แม่ยิ่งเพิ่นมักหลายหลายครับพี่น้องก็เลยมัก ก็อยากซิมเบิ่งครับก็เลยตำแล้วก็ลองมาลิซิมเบิ่งครับเอาอีกจะคำเนาะครับพี่น้องก่อนที่จากพี่น้องไปเดี๋ยวสิปล่อยให้ น้องเนยกับสาวหน่อยร้อยเอ็ดเป็นผู้ย่องมือต่อครับพี่น้อง อืม
ว่ามีไง อืมพี่น้อง
ใส่มือครับพี่น้อง ขอตัวขออภัย อืม อืม อีจะข้ามหมดนะ มึงเนี่ยส้นกันพี่น้องเลยมันแสบหลาย ถามมาเอาหน่อยเลยตั้มนี่ของแท้เลยพี่น้อง ถามมึงเลยเลย ท่านพ่อ บ่าวหน่อยเลยตั้มนี่ได้เรียกหอดแค่สองเนาะอยู่เนาะ เพราะว่า เพราะมันหย่อยหอดแค่สองเลยได้เรียก อืม อืม
อืม บรรยากาศดีๆวะ <laughs> ฝนเสียงป่า
อืม เสียงรถหน้าว่า
อ๋อ
อืม อืม
อืม
เน้นๆเลย อืม เอาแค่นี้อืม
อืม
ยึบมาถึงตัวนั้น เอาหน่อยร้อยเอ็ดไปสั่นเอาใส่ถ้วยไว้
<laughs>
มันจีสาวก็คือเสียเลย
กินมันมาช่วยกัน
ว่าพี่น้อง ก็ที่ปล่อยให้ สองสาวเป็นจัดการต่อครับ เดี๋ยวไป ทำธุระต่อนะครับพี่น้องเนาะครับ อย่าลืมฝากพี่ต่อน้อง อย่าลืมให้พี่ให้น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปได้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอตัวลาก่อนเดี๋ยวจะให้น้องเนยกับสาวน้อยร้อยเอ็ดอยู่ต่อนะครับ ไปแล้วครับผม
เจอหน้ามึงดู อืม มันจะซื้อมาจากร้านพี่น้องเอ้ย <laughs> โคตรแซ่บเนาะเนาะอืม มึงที่หรอ ผักกับไม่ไม่สดๆ ใจอุ่นมาละพี่น้องเอ้ยสาวสิบอก <laughs> สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ <laughs> กินได้ไหม กินได้ไหม เอาลองดู
กุ้ง
<coughs> ไม่ต้องเหยียบขึ้นมา
คางปลาหมึก
อยากกินข้าวปุ้น
อืม
มันเผ็ดนะ
ปุ้น
อยากกินก็นั่งลง อ่ะอืม อ่าก็ลองมึงกันพี่น้อง เธอกินได้ อ่ะ ลองดูนั่งลงนั่งลงตรงนี้อืม มาแม่ถอยให้ อืมหันหน้ามา อืมลองดู อืม แต่ตัวกับแบบอ่อนๆนะหนูเนาะแซ่บนะ ถ้าหมดบอกแม่เด้อ <coughs> ไม่เผ็ดเหรอ
อืม
ไม่ครับ อืมเอาอีกไหม
ครับ
เอาถั่วงอกด้วยไหม เอาถั่วงอกด้วยไหม
เอา
อืมถั่วงอกที่เขากิน
อืม
ไม่เอา อืม
ต้องกรอบบ่พอ
อะไรนะ
อะพอมันต้องกรอบนะ
กรอบ อืมพี่น้อง ที่มึงน้ำกันเนาะ อ้ำทำ อืม ชื่นใจ เอาด้วยไหมเนี่ย เอา เอา เอาแต่ข้าวปุ้น มาอีกแล้ว
ข้าวเอาล่ะ
หืม
เผ็ดบ่
ไป ไปหาพี่นิว
กำลัง
ครับผม กินเผ็ดบ่ค่อยได้พี่น้อง น้องหน้าบ้าง ว่าไข่นี่ขาดบ่ได้น้องเนยเนาะ ทอดแตะไข่ดาวไข่ดาว
ราคากับนม
อืม <coughs> เอื้อยกับแม่กินคือ สิคืออยากพี่น้องเอ้ย น้องไม่กินกินน้อยเดียว เผ็ดไป อืม อืม แม่วันจะซื้อมาตลาดเนาะ แบบกลมๆอืม อืมอืมผักบุ้งลวก ผักบุ้งก็งามงามเด้พี่น้อง เขาเจ้าเก็บมาใหม่ๆบางทีล่ะ ไม่ก็ลวกแน่ กินสดแน่
แซ่บจนปวดหัว
<laughs>
พัน
แล้วแต่ผู้มักเนาะน้องเนยเนาะบางคนก็มักแบบลวกเลยพี่น้องผักบุ้ง บางคนก็มักแบบสดๆ สตอจะสตอ อืม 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 อืมแม่ลืมมาติดจูมา มันจะเป็นแบบลวกเนาะ ผักบุ้ง
ถึงเอาเปิดจะบ่ยากอะ
อืม
ห่างแต่เครื่อง
อืม อืมสุดยอดเลยพี่น้อง รสกินหมกสะตอ อืม แม่ว่าจะซื้ออยู่ร้านยังบ่แซ่บปานนี้
แซ่บ
อืม
อืมแต่เครื่องเว้ย
รสกินหมกสะตอลูก อืม
กินพอปากหอม
อืมกินบ่ปากหอม <laughs> มาแม่สดเอง อืม อืมพี่น้องหมกสะตอ อืม อืมบรรยากาศก็เป็นใจเนาะเนาะมื้อนี้เนาะ สุดยอดอีหลี
อืมกดมา
อืม
เริ่มมืดลงแล้ว
อืม เดี๋ยวส่วนหอน้ำพี่น้องเอ้ยสิว่าแซ่บส่ำใด <laughs> สวัสดีคน อืม อืม นี่พี่น้อง
เรากินแล้วโคตรเผ็ด
อืม อืม
เอาละค่ะพี่น้องคะ เริ่มมืดลงมาแล้วเริ่มค่ำลงมาแล้ว
อืม
ก่อนสิไปก็อย่าลืมค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมาหน่อยกินน้ำเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการติดตามการรับชมค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย แซ่บ